ยึกอุ้ยของใหญ่ ดีมาก
ใหญ่ตัวใหญ่ ไหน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 ขอชมหน่อยครับโอ้โห
อุ้ย
ดูไซส์ครับโอ้โห
อุ้ย มันสามนิ้ว
โดนครับอุ้ยอุ้ยใหญ่โอ้โหอีกครั้งครับไอ้กดครั้งครับ
ไอ้เหี้ย ใหญ่อุ้ยคังอีกคังกำลังพูดอีกคังเลยเหี้ย ไปได้สูง
ดูจากสถานการณ์แล้วมันแรงขึ้นเรื่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกันที่คลองพระทะทึงนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับเอาเรือลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะมีตัวโตๆให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ติดฝนนะครับอยู่หลบอยู่ใต้สะพาน ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตกปลาหรือเปล่านะครับ บรรยากาศเหมือนมันจะตกทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายแล้วก็ที่เอาเรือลงนะครับวันนี้ก็มากับนักขวดเหมือนเดิมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ดิ้นรนนะครับ บอกให้นอนอยู่บ้านก็ไม่อยู่นะครับ ดูสภาพหมายนะครับนี่เลย ตอนนี้หลบอยู่ใต้สะพานนะครับ เอาของลงเรือเสร็จแล้ว รออย่างเดียวนะครับฝนตก ให้มันหยุดก่อน นู่นเลยนะครับอยู่ข้างบนเลยนะครับลากเรือลงมานู่นเลยนะครับลงมา ต้องเกณฑ์ ทหารมาช่วย สามสี่ คนนะครับ อุ้ยอันนี้รอยอะไรเนี่ย
พญานาคมั้ง
<laughs>
อยากได้เลขก็มาถูๆเอาแล้วกัน
ถ้ายังไม่หยุดตกนะครับเดี๋ยวผมจะพาตกตรงนี้ก่อนนะครับ พังๆนะครับรอฝนตกเอ้ยรอฝนหยุดตกนะครับ นี่นะครับฟ้าตกรอฝนหยุดไปพลางๆนะครับแต่คงจะอาจจะไม่หยุดก็ได้ครับ <laughs> ผมดูดูแล้วนะครับ
ต้องมีหยุดบ้างแหละไอ้เหี้ยฝนเลยมันจะตกไม่หยุด หรือมันอาจจะไม่หยุดก็ได้ มีความเป็นไปได้สูง
ดูจากสถานการณ์แล้วมันแรงขึ้นเรื่อยนะครับ
ฟ้าหลังฝนมันต้อง
น้ำแรงๆแบบนี้ก็ใช้ตะกั่วใหญ่ๆหน่อยนะครับ
ย่อมงดงาม
ตัวเบ็ดสักเบอร์สิบนะครับตกแก่งแบบนี้นะครับ สำหรับเหยื่อนะครับ มีอยู่ที่ ร้านอุปกรณ์ตกปลาประมาณ สามสี่ ร้านนะครับ มีอยู่ที่ร้านตองบีบึงพระนะครับตำบลบึงพระจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ร้านกวางฟิชชิ่งตำบลกุดป่องจังหวัดเลยนะครับ ร้านวานอนสปอร์ตฟิชชิ่งนะครับอยู่ที่วานอนนิวาสนะครับจังหวัดสกลนครแล้วก็ร้านพี่ปุ๊กนะครับหนองกี่บ้านโคกนะครับ จังหวัดปราจีนนะครับ นานาท่านไหน สนใจก็ไป ดูนะครับใกล้บ้าน
วันที่มากับบอมได้ปลาคังอีกตัวหนึ่งประมาณสามนิ้ว
โดนครับอุ้ยอุ้ยใหญ่โอ้โหคังครับไอ้กดคังครับ
ไอ้เหี้ย ใหญ่อุ้ย คังไอ้คัง กำลังพูดกับคังเลยเหี้ย
<laughs> โอ้ยกดคังนะครับตัวสวยเลย
กำลังพูดกับคังเลย
มาแล้วครับตัวแรกของผมนะครับไอ้คัง ไอ้กดคังครับขอดูหน้าหน่อยครับนี่นะครับ
เหี้ย
ไอ้กดคังครับ
โอ้สวยๆเว้ย
ตัวงามๆนะครับ แม่ เอาตรงนี้ก็พอละจะกลับบ้านได้นะครับ <laughs> คังตัวสวยๆยะ
กินกูเมื่อกี้ดี
อ๊บ อ่า
มันไปหามึง
นี่นะนี่นะครับ กดคังตัวแรกนะครับ นี่นะครับตัวแรก
โอ้ย สัตว์เอ้ยอยู่
กดคังนะครับ
เอ้า สนใจละ
สมใจอยาก
หลุด หลุดหลุดหลุดทั้งตัวด้วย
เฮ้ยมีปี มีปลาด้วยโอ้นอนกินปลาฟาวนะครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ปลาฟาวเอ
อยากได้คังแบบเขาบ้าง
้ย <laughs> แล้วขวดจะตบแต่เด็กอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> เล็กๆเรา ไม่วัดนะครับ
เราเอาครับเรา
<laughs> พอเล็กๆเราเอานะครับ น้ำแบบนี้ก็จะมีตัวตลอดแล้วนะปลามันวิ่ง
นิมิตหมายที่ดีนะครับ
โดนอีกครับหนึ่งตัวไอ้คังอีกแล้วนะครับ <laughs> ไอ้ไอ้คังมาอีกแล้วนะครับ
โอ้ย ค้างอีกแล้วครับ สัตว์
นี่นะครับ อืม สงสัยจะเพิ่งคลอดเมื่อเมษาที่แล้วนี่นะครับ <laughs> ยาวว่ะ
มันจะยาว
เราย้ายหมายกันดีกว่านะครับ
กูว่าแล้วมันติด
ไปหาของใหญ่กันดีกว่า ขยับลงมาตรงนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ฝนน่าจะตกตลอด <laughs> คืนนี้น่าจะเปียกยันไข่นะครับ
เปื่อยยันไข่ นี่ เอฟ ซี เลยเนี่ย
ไม่พูดไม่จาพี่ได้ยินเสียงรถเหรอ
ได้ยินเสียงมันเรียก
เอ้ยได้มาหนึ่งตัวนะครับตรงนี้ นี่นะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปลากำลังกิน
กดเหลืองไซส์งามๆนะครับนี่ มาแล้วนะครับ ครับต้อนรับสมาชิกใหม่อีกหนึ่งคนนะครับพี่บอมนะครับอ่าร้องตามนะครับต้องขึ้นไปรับ <laughs> เพราะว่ามาตรงนี้โดนของนะครับพี่บอมบอกนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ หมายสวยๆจะรวยหรือเปล่านะครับ
สองลายเลยหลัก เออเดิม
จอย โอ้โหพี่จะตีไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เลยเราก็ ไปดักก่อนจะมาถึงมึง โอ้ยเอออยู่แล้ว
เวอร์ไป ตีไปไหนนักหนะ
ตรงสะพานกินดีกว่า
โดนครับมาแล้วนะครับนี่ นักขวดกำลังพูดเลยว่าตรงสะพานกินดีกว่านะครับนี่มาแล้วนะครับ กดเหลืองครับ นี่ ดวงงามๆครับ แอะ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  แดกสองคันพร้อมกันหรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยของใหญ่
โดนโดนอีก ไม่ใหญ่ครับโอ้โหไซส์เดียวกันเลยนะครั้บ
โอ ยลอยมาเลย
ตัวงามๆนะครับ กินแพ็คคู่นะครับมัดปากมาเลยครับ
ซัด แบบนินยา มันเลาะข้าง
นี่นะครับ สองตัวติดนะครับ อันนี้มัดมาเลย เห็นไหมกลัวหลุดพี่ขวด มัดปากมาเลยเห็นไหม
อ๋อ มาอีกแล้ว
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทั้งคืน เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับ ทั้งคืน ผมบอกได้เลย
ถ้าอย่างนี้ก็พอรับได้แต่อย่ากระซวกแล้วกัน
มันก็ต้องมีบ้างแหละ กระสวด
พร้อมที่จะมาเปียกหน้าหนาวอยู่แล้ว
ใกล้ๆบ้านไม่เป็นไรแล้ว
ต้องหาของใหญ่ให้เจอก่อน
มาดูหมายนี้อีกหมายนะครับ เราเบ็ดเล็กเราไม่ไม่ไปไกลนะจ๊ะ กุ้งหรือเปล่าเนี่ย กุ้งหรือปลากด กุ้งหรือปลากดขอดูหน้าหน่อยครับ ไอ้กดคังเล็กอีกแล้วนะครับ
อย่า
โอ้โห แม่มันไปไหนเนี่ย
โอ้ยติด ปี
อืม
อะไรนะขอขอลองไปบ้างดิ ลองไปบ้าง
โอ้เดี๋ยวขวดโดนของแล้วนะครับ
โอ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไหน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 ขอชมหน่อยครับโอ้โห
โอ้ย
ดูไซส์ครับโอ้โห
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยดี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 
มีของมีของ
ดีดีไอจับเอาจับเอาพี่ขวด
มีของมีของ
ล้วงล้วงเอาในน้ำเลยนะ
โอ้ยใหญ่จริง
ล้วงเอาในน้ำเลยนะ
ใหญ่บิ๊กใหญ่บึ้มใหญ่บึ้ม
ไอ้ล้วงล้วงเอาในน้ำเลยล็อกเงี้ยง ตัวแรกมาแล้วนะครับนี่
โอ้ ย
ไหนครับนักขวด
โอ
โอ้โห
้ย
ขอดูของจังๆหน่อยดิครับ
โอ้ย โอ้ย
ดูไซส์ครับโอ้โห
โอ้ย
กดเหลืองครับไซส์น่าจะสองนะครับตัวนี้
โอ้ย โอ้ย
โห หายากแล้วนะครับ
โอ้ ย
โอเคครับผม
โอ้ย
ผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับ <laughs>
โอ้ยนะ
เอ๊ะ
โกคีมา เจอแล้วนะครับของใหญ่
เจอยัง
เจอแล้ว
อยากได้ก็ต้องได้แหละ ผมก็
โอ้ย
ตกแถวนี้ไปนะครับ
โอ้โห ใหญ่จริง
พี่บอมก็ตบแต่เด็กบ่
เอ้า ตั้งนานแล้วว่าทำไมตุ๊ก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 
เอ้าพี่บอมก็ถูก
นี่บอส
กรอบกรอบ
บอส
<laughs> พี่บอมกรอบๆอย่างเดียวเลยนะ
คนละไซ นี่ของใหญ่
มีของมีของแล้ว
มีตัวนะครับ
โอ้โหลืมไปด้วย โอ้สองโลได้เว้ยตรงนี้
หมายนี้น่าจะมีตัวตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับ
ตัวไม่มี
แหมน่ากวดจะหาแต่ตัวใหญ่นะครับตัวเล็กไม่เอาแล้วนะครับ ไปย้ายหมายกันนะครับ Skipping หรือ skipping
ยึกโอ้ยของใหญ่ ดีมาก
มีตัวนะครับ
เก็บมา
อ่าฮะตัวงามๆมาแล้วนะครับ
เยี่ย สวยสวย
นี่
สวยสวย
ถือว่าโอเคแล้วนะครับ มีตัวจริงๆนะครับนี่
เอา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 
มาแววใส่นี้ใส่งามนะครับนี่นะครับ ใส่ดันโลนะครับตัวนี้ นี่แน่
มันควรบักเลย
นี่นะครับไซดันโลนะครับตัวนี้
อ่ะ
เดี๋ยวมาดูหมายนี้นะครับก่อนจะค่ำนะครับ น่าจะ เป็นหมายตอนกลางวันหมายสุดท้ายนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันตอนเช้านะครับ ถ้ามีตัว กลางคืนก็อาจจะได้ดูนะครับ ถ้าได้ตัวใหญ่ๆ หาตัวสวยๆให้ชมนะครับ แล้วก็กลางวันไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ มีตัวใหญ่ๆหรือเปล่า
โอ้โหเป็นผัก
ไป
ผักมึงก็มาอีกแล้ว
ฝนมาอีกแล้ว เผาๆบ้างเถอะพ่อเอ้ย
เดี๋ยว หมอหมอออนทัวร์สักที แดกข้าวดีกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าอีกเช่นเคยนะครับ ก็เมื่อคืนฝนก็ตกทั้งคืนนะครับ ลงไปก็ลงไปไม่ได้นะครับ ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ เนื่องจากกอไผ่มันล้มขวางคลองเลยนะครับ ก็เลยพากันมานอนที่นี่นะครับ ใต้สะพาน นี่ครับ นอนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพากลับบ้านแล้วนะครับ มาดูผลงานปลารวมของเรานะครับ นี่นะครับ ถ้าไปได้ไกลๆกว่านี้ก็น่าจะลุ้นมีตัวเยอะกว่านี้นะครับ สำหรับทริปนี้ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ หน้าตาก็ออกมา แบบนี้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ